กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีเจ้าการ์ดจอนี่เลยค่ะ RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ จากค่าย ASUS TUF Gaming ตัวนี้เลย บอกเลยนะคะว่าใครที่กำลังหาการ์ดไว้เล่นเกมหรือว่าตัดต่อกราฟิกเนี่ย ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนะมาพร้อมกับ CUDA Core เนี่ย ห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด เลย Ray Tracing เนี่ยก็อยู่ที่ สี่สิบหก นะคะ Tensor Core เนี่ยอยู่ที่ ร้อยแปดสิบสี่ เนาะแล้วก็ Boost Clock เนี่ยสูงสุดที่ หนึ่งจุดเจ็ด กิกเนาะตัว Memory เนี่ยก็เป็น แปด กิกะไบต์ GDDR6 นะคะ Memory Clock เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า กิกะเฮิรตซ์เนาะแล้วก็ตัว Memory Bus เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก บิต ต่อกันที่ Bandwidth นะคะ Bandwidth ก็อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบแปด กิกนะ ที ดี พี เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ วัตต์ ตัว power เนี่ยก็อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบนะหรือใครจะไปใส่ power ที่มันสูงกว่านั้นเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะ ใครที่สนใจเจ้า RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ASUS TUF ตัวนี้นะคะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ บอกเลยว่าประสิทธิภาพเนี่ยล้นเหลือแน่นอน ไม่ว่าจะเล่นเป็น Full HD นะหรือว่า ทูเค เนี่ย เอาจริงก็ไปได้ถึง โฟร์เค นะ ไม่ติดเลย ไม่มีปัญหา คุ้มมากประสิทธิภาพเนี่ย บอกเลยว่าแน่น ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ทางลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะจ๊ะ